โอ้โห โอ้โหไทยเบลเลอร์เลย กระทืบกระทืบโอ้โหใหญ่มากทุกคนโคตรใหญ่เลย จะเข้าเหรอ มานายก็ตักให้แล้ว โอ้โหใหญ่เว้ย นาตักให้ คนจะไป โอ้โห มานี่มานี่มานี่มาตะโกนมานี่ ไม่ได้ถ้านั่งเดี๋ยวมันเข้าข้างล่าง โอ้โห สวย เอ้ยอุ้ยเจอไซส์ใหญ่เลยโกโห้อะ เอ้ย หูใหญ่มากเลย ไปแล้วนะอ่ะ1 2 3ไป นิ่มๆนิ่มๆ